เขาว่ากันว่าปิด Game Mode แล้วทำให้ Windows 10 เร็วขึ้นจริงหรือ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ ไปนั่งดูคลิปใน YouTube เขาบอกทำให้ Windows เร็วขึ้น 80% มั่ง 300% มั่งก็มีเรื่องราวอย่างเช่นการทำ Disk Clean Up Disk Defragment ถ้าเป็น HDD แบบในส่วนของ Hard Disk แบบจานหมุนเนาะก็ต้องทำ Disk Defragment ไปตั้งค่าให้เป็น Best Performance แล้วก็อื่นๆอีกมากมายทั้งในส่วนของ Power Option ด้วย แต่ว่าพอไปฟังตัวนี้ก็คือเดี๋ยวกด Start Menu ครับ
Start Windows Search Windows Search Box Edit Blank
แล้วพิมพ์ตัว G A M
G Game Mode Settings System Settings
อุ้ย ของผมเจอเลย คุณลองพิมพ์ G A M อาจจะเจอหรือไม่เจอนะ เดี๋ยวพาไปอีกช่องทางหนึ่งด้วยก็ได้ Game Mode Setting ตัวนี้แหละครับผม เนี่ย ตัวนี้
File Game Mode Settings System Settings
Enter เข้าไป ปั๊บ
Settings Settings Windows Search Box File Setting Edit Blank
แล้วผมก็แท็บมาเมื่อเข้าสู่ Game Mode Setting นะครับ
List Box Game Bar Not Selected 1 of 4
Xbox Game Bar แท็บต่อครับ
Game Mode Toggle Button Press
Game Mode Toggle Button Press นะครับผม ใครใช้จอจะเป็นคำว่า on นะครับ ผมใช้ NVDA ร่วมกับ PPA ตาทิพย์นะครับ เขาบอกว่าแท็บมาจนเจอเมนูนี้
Game Mode Toggle Button Focus Press
Game Mode Button Toggle เนี่ย Press อยู่หรือ on อยู่ Space Bar ให้เป็น
Space not press
Not Press หรือ Off นะครับผม จะทำให้การทำงานของ Windows 10 เร็วขึ้น กรณีเครื่องที่ไม่ได้เล่นเกมนะ เขาบอกว่าคนที่เล่นเกมมีต้องการกราฟิก มี frame rate หรืออะไรฟีเจอร์นี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ แต่เขาบอกบางเกมก็ตก แต่บางเกมก็ทำให้ frame rate ดีขึ้น แต่ผมไม่ได้เล่นเกม ผมก็จะเลยลองมาดูว่าการทำงานทั่วๆไปของผมเนี่ยใช้ในส่วนของ SoundForge Format Factory นะครับผม รวมถึงตัวโปรแกรม Office หรือจะเป็นโปรแกรม Movie Maker เนี่ย เครื่องจะเร็วขึ้นมากมายโอเคนะ เมนูนี้นะ
Game Mode Toggle Button Focus not press
Game Mode Button Not Press มันจะจริงเหรอ เดี๋ยวเพื่อนๆครับ อันนี้ต้องบอกว่าคนที่ฟังสื่อชุดนี้ถ้าไม่เล่นเกมก็มาปิดได้นะ แต่ถ้าเล่นเกมแล้วถ้าเป็นเกมที่ไม่ได้เป็นเกม audio อ่ะ ผมก็ว่าไม่เกี่ยวกันนะ ก็สามารถปิดได้ นอกจากเกมใครที่เล่นเกมที่มีกราฟิกก็ต้องเปิดไว้นะครับเพื่อการทำงานที่เร็วขึ้นก็ลองดูไม่เสียหาย เพราะว่าอันนี้ตั้งค่านี้ไม่ได้มีผลอะไรนะครับผม ไม่ได้มีผลอะไร เพราะว่าจริงๆโหมดเนี้ยถ้าคุณเล่นเกมที่มีกราฟิกหนักๆนะครับผมเขาก็จะมาโฟกัสให้การเล่นเกมนั้นทำงานได้ดียิ่งขึ้น แต่โปรแกรมอื่นๆ ก็จะทำงานได้เขาเรียกว่าโดนแย่งทรัพยากรมาที่เกมหมดเลยอ่ะผมลองปิดไปนะครับ Alternate F4 ปุ๊บ
Desktop list DP
บางคนบอกว่า Start Menu แล้วพิมพ์ตัว G
Start Windows G Game Mode Settings System Settings
ไม่เจอแบบผมแบบเนี้ยพิมพ์ G A M E ก็ไม่เจอนะครับ ไปเจออย่างอื่นไปเจอ Xbox อะไรเอ่ยลองอีกแบบหนึ่งเข้าไปครับ โดยการ Windows M มาที่ Desktop ก่อนก็ได้ หรืออยู่ที่ไหนก็ตามกด Windows ค้างไว้แล้วกดตัว I India
Settings Settings Windows Search Box File Setting Edit Blank
จะเปิด Setting ให้แท็บหนึ่งครั้ง
List System 1 of 10
แล้วก็เลื่อนลูกศรขวาไปเรื่อยๆ จนเจอ
Device Phone 3 of 10 Network and Internet Personalization F 6 of 13
ไปเรื่อยๆ ลูก ศรขวา ขวาไปเรื่อยๆ นะ
Account 7 of 13
จนกว่าผมจะบอกให้หยุด
Time and Language 8 of Gaming 9 of 13
นี่ Gaming ตัวที่ 9 ตัวที่ 9 นะครับ
Time and Gaming 9 of 13
9 13 Gaming พอกดลูกศรขวาจนเจอ Gaming แล้ว Space Bar ไป
Space Settings Windows Box Game Bar Search Box File Setting Edit Blank
แล้ว แท็บมาหนึ่งครั้ง
List Box Game Bar 1 of 4
เนี่ยอยู่ตรงนี้เลย คุณลูกศรลง ลูกศรลงมา
Capture not selected 2 of Game mode not selected 3 of 4
ลูกศรลงมา Game mode นี่เลยครับ not select อยู่ Space Bar ให้ select
Space Game mode selected
แล้วก็แท็บมา
Game mode toggle button not press
นี่ใคร press ไว้อยู่
Space press
Game mode ใคร press ไว้อยู่แบบนี้
Game mode toggle button focus press
หรือ on อยู่ก็ Space Bar เป็น off หรือ not press
Space not press
ครับผม แต่ว่าผมก็ไปสำรวจอีกนะ คือ อือหือตอนนี้ผม not press แล้ว นะ
Game mode toggle button focus not press
ผม shift tab กลับมา
Game mode 3 of 4
อยู่ที่ list นะครับผม list ด้านข้าง เป็นในส่วนของตัว list ตัวนี้ให้เลื่อนลูกศรขึ้นไป
Capture not sub box game bar not selected 1 of 4
Xbox Game Bar อันเนี้ยผมก็มาลองดู โอ้โห มันก็มีให้เราเลือกเปิดปิด แต่ไม่รู้ ผมไม่มี Xbox แล้วผมก็ไม่ได้เล่นเกมเพื่อจะ cast เกมขึ้นไปเก็บไว้บันทึกอะไรนะ ผมก็เลยลองไปตั้งค่าใน Xbox Game Bar ดูบ้าง Space Bar ปุ๊บ
Space sub box game bar selected
เขาให้ select ที่ Xbox Game Bar เสร็จแล้วแท็บมาครับ
Enable sub box game bar for things like recording game clip, chatting with friends, and receiving game invites จุดวงเล็บเปิด Some games require sub box game bar for receiving game invites จุดวงเล็บปิด Toggle button press
เนี่ย Xbox Game Bar คือจริงๆก็เราไม่ได้เล่น มันเปิดไว้หรือปิดไว้ก็ไม่มีปัญหาดังนั้นคือผมไม่มี Xbox อยู่แล้วอ่ะแล้วก็ไม่ได้cast เกมอะไรตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ Space Bar ให้ not check เลย ไม่ได้ใช้ เนี่ย
Space not press
อยากจะได้ปิดฟีเจอร์ไม่ต้องมานั่งดูเช็คว่าเราจะมีการใช้สิ่งเหล่านี้หรือเปล่า แท็บไปครับ
Open sub box game bar using this button on a controller colon sub box button check box check
ถ้าเรามี Xbox Controller อย่างเงี้ยให้เปิดตัว Xbox Game Bar ด้วย ผมก็ Space Bar เป็น not check อีก
Space not check
เนี่ย ก็คือให้ off off ให้หมด อ่ะ แล้วก็ alternate F4
Desktop list DPC 2
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ย ผมก็ลองตั้งมาอยู่แค่ประมาณวันหนึ่ง2วันก็ไม่ค่อยพบความแตกต่าง แต่ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันเร็วขึ้นอยู่นิดนึงนิดเดียวหรือว่าเรารู้สึกไปเองเนาะ ใครลองตั้งแล้ว แล้วเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเกมนะครับ เป็นคนใช้คอมพิวเตอร์ 1 เพื่อร้องคาราโอเกะ2เพื่อเข้าอินเทอร์เน็ต 3 เพื่อดู YouTube 4 เพื่อใช้ตัดต่อพวก SoundForge Movie Maker แบบผมหรืออื่นใดนะครับผมลองมาให้ความเห็นกันดูว่าตัวเนี้ยมันตั้งแล้วมันทำให้เครื่องของคุณแรงขึ้นเร็วขึ้น อย่างที่เขาบอกว่าได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่า แต่ก็อย่าลืมทำควบคู่กับเรื่องของการ disk clean up disk defragment disk defragment อย่าลืมต้องเป็น HDD นะ แต่ถ้า SSD ไม่ต้องนะแล้วก็ตั้งค่าในส่วนของ performance อีกด้วยรวมถึง power option แล้วก็การตั้งค่า start up ด้วยนะครับผมให้ไม่เปิดโปรแกรมขึ้นมาเยอะแยะมากมายอ่ะโอเค ลองตั้งกันดูกับ Game Mode Setting กันครับว่าทำแล้วจะได้ผลไม่ได้ผลทำให้เครื่องเร็วขึ้นมากน้อยเพียงใดกับระบบปฏิบัติการ Windows 10 ความรู้ดีๆ อย่างนี้มาฝากกันกับผม นายหมอคอมซีโชคหรือซีโชควอรินันครับ ลาไปก่อนแล้วครับ ลองตั้งกันดูนะ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว